ตักให้มันจ้ะ
Oula, beaucoup là.
สวัสดีจ้า วันนี้ยายไหมไม่ได้ไปขายของที่ตลาดนะคะพี่น้องคะเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อเช้านี่จ้ะแถมมีลมอีกต่างหาก ก็เลยขออนุญาตไม่ไปขายของหนึ่งเสาร์นะคะแต่ก็ในใจก็คิดถึงลูกค้าอยู่นะที่ลูกค้าจะต้องมาหาซื้อของเรานะจ๊ะแต่คิดว่าลูกค้าคงจะเข้าใจนะจ๊ะถ้าเกิดฝนตกเล็กๆน้อยๆยายไหมไปนะคะแต่ว่านี่มีลมด้วยค่ะมีลมนี่อันตรายจ้ะพี่น้องจ๋าบางทีลมพัดล่มเราอย่างเงี้ยจ้ะก็อันตรายมากจ้ะก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่าวันนี้อีหลาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยเราจะไปไหนลูก
ช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้งวันนี้เราจะทำต้มจืดหมูสับโดยที่ให้อีหลาเป็นคนช่วยทำนะคะเอาลูกเขียนว่าเราจะต้องซื้อหมูด้วยค่ะเขียนไป หมูด้วยลูกเขียนหมูนะแล้วก็ผักกาดขาว
ไม่บอก
chou chinois ผักกาดขาว
อะไร
chou chinois
ชู
แล้วอีหลาเป็นคนหาเลือกซื้อนะแม่ไม่ได้บอกหนูนะให้หนูอ่านชื่อเอานะลูกนะให้หนูอ่านชื่อเอาว่าอันไหนเป็น chou chinois อันไหนเป็นหมูเป็น porc แล้วก็ céleri ใส่
ไม่บอก
céleri ลงไปด้วยง่ายๆนะง่ายๆอีหลาทำได้อยู่แล้วก็แครอทนะโดยที่อีหลาเป็นคนไปเลือกซื้อนะลูกนะหนูดูป้ายนะอันไหนเป็นผักที่หนูต้องการโอเคไหมคะโอเคนะ
แต่อีลาจะเอาอีกอันลำ
อันไหนลูกอันไหน
เพราะว่าวันนี้เราสิเฮ็ดรูปของอีพ่ออีลาอยากเฮ็ดแบบว่าของผู้คนครับ มันเป็นen fait เราเอา บัต
สปาเกตตี้เหรอ
สปาเกตตี้ที่แบบรุ้ง
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้ข้างใน
มันคืออะไรล่ะข้างในล่ะคะ
ข้างในเอาซอสชีสไว้แล้วก็ให้เยอะๆๆๆอันแบบนี้
อ๋อ แล้วใส่อูฟูเหรอ
แล้วก็ใส่โอฟูแล้วก็ใส่ซอสโตมัส
ซอสโตมัส fromage râpé
fromage râpé
อ๋อหนูทำสองเมนูเหรอคะ
อีกค่ะ
โอเคค่ะเราไปเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมว่าเราไปช้อปปิ้งเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ เอาตังค์ไปด้วยนะลูกนะฝนตกจ้ะฝนตก กำลังจะไปห้างคาฟูจ้ะ กำลังจะไปคาฟูลาอย่ามาลูก ก่อนอื่น มาซื้ออาหารแมวก่อนจ้ะ <laughs> มาซื้ออาหารแมวของน้องกาลินก่อนหยิบเอาสิลูก มีกี่อันอยู่ข้างในลูก
ห้าอันเอาสอง
ไม่แพงนะคะอย่างเงี้ย เขาเรียกบองบองเหรอลูก
Les friandises.
อาหารของแมวที่เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะไม่แพง ประมาณ30กว่าบาทจ้ะ ซองหนึ่งนะ นางชอบนี่จ้ะ นี่ รสปลาแซลมอน ซองหนึ่ง2 ยูโร 89 ซองทิม อาหารแมวนี่สำคัญสุด <laughs> อาหารคนไว้ที่หลังจ้ะ
Chou chinois.
มาล่ะสิคะ หยิบเอาสวยๆนะคะลูกเอาสวยๆเอาไม่เหี่ยวนะคะเอานี้ลูกอันนี้ใหญ่ดี จ้า ชูบังชูชินัว Oui. Merci.
ได้
ไหน
ได้ค่ะที่ต้องการ แต่เนี้ยซอสมะเขือเทศค่ะ
นี่
รสมากแล้วก็ข้างในเราต้องใส่นิดหน่อยค่ะ
ใกล้วันฮาโลวีนนะจ๊ะ ใกล้วันฮาโลวีนพนักงานก็เลยแต่งตัวเป็นแบบว่า เป็นแม่มดเป็นอะไรต่างๆที่ดูน่ากลัว อายุก็เรื่องค่ะ Merci beaucoup นำปัดของเราไปต้มในน้ำเดือดประมาณสัก30นาทีค่ะ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้ว ใส่รสดีหน่อยนึงนะคะ เพิ่มความนัว พอแล้ว แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ
ทางผู้ชมค่ะอย่าใส่เยอะเร็วเค็ม
มือนี่เป็นถุงมือของผู้ใหญ่นะคะอาจจะใหญ่กว่ามือของอีหลานนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปิดฝาแช่ในช่องฟรีซนะคะประมาณ20นาทีค่ะเราจะได้เนื้อหมูที่เด้งเลยนะลูกนะ
ค่ะ
ขนาดนั้นนะลูกขนาดนั้นกำลังพอดี
แล้วก็หั่นผักกาดขาวค่ะ
ระวังโดนมือนะลูกนะใส่ตรงนี้เลยค่ะใส่เลยวางมือนะ
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตอนนี้นะคะมันจะเป็นเมนูของป๊าป๊านะคะเราจะมาไว้ซอสข้างในปักบัตแบบนี้ แล้วก็เราจะมาวางอันที่ไม่มีซอสข้างในน้ำเพราะว่ามันไม่มีซอสเยอะแล้วก็มันมีปลาเยอะค่ะ มาตัดแบบนี้แล้วก็มาเอาซอส เราเอาปัด
ทำไปจนให้เต็มถาดเลยใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้เราวางไว้ข้างๆดีไหม
ค่ะ แต่อร่อยมากค่ะอยากกิน
ใส่ด้านหลังด้วยสิลูกยังไม่มีซอสมะเขือเทศเลยค่ะ รออีหลาคงไม่ไหวแล้ว จะใส่กระเทียมลงไปกระเทียมสับ1ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลยตามใจชอบ รสดีจ้า เกลือจ้า นางทำชีสหล่นหนูทำไอ้หล่นแล้วหนูต้องไปกวาดนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้างั้นมันสกปรกนะคะลูก
โอ้ย
เสียดายจังเลยหล่นเยอะเลย ใส่ชีสเยอะๆเลยลูก จะได้เหนียวเหนียว มันเห็นไหมโอเคไหมคะแบบเนี้ย
โอเคเร็วค่ะ เราจะให้ชีสเขาจะขึ้นมันจะ อร่อยค่ะ
ต้มจืดยายไหมน่ารับประทานมากเลยจ้ะ อันนี้จะตักให้อีหลากับไอ้บุญเถิงก่อนนะคะ เดี๋ยวที่เหลือยายไหมจะใส่เห็ดจ้าอะไรล่ะคะลูก
อร่อยมาก
ใส่ไปเลย
แล้วเราเอา
อาหารของอีหลา อุ้ย
Mmh. Très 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 beau, ouais. Mmh. Avec le voir, on a envie de manger bien.
นี้ต้มจืดใส่เห็ดก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า
อีพ่อก่อนนะ
ชีสเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย วันนี้ปัปปี้มามีไม่ได้มา
Ouais.
กินข้าวกับพวกเรานะคะ เพราะว่าปัปปี้มามีไปกินข้าวที่บ้านลูกสาวค่ะ ตักได้เลยจ้ะ
C'est très dur à l'intérieur.
Oula, beaucoup. Mmh, merci, ขอบคุณครับ
ไอ้ถึงชอบมากชีส
Mmh.
Mais d'abord.
อีกไหมคะ
อีกและอีก
เอาอู้ตะ นี่
La soupe elle est bonne, la soupe, hein.
เหนียว เหนียว
Quand il fait froid comme ça, c'est bien la soupe.
เหนียวตุ้ยตุ้ยโอเคไหมคะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้กินเยอะ
Saucisse. Il y a des saucisses à l'intérieur des pâtes.
Eh oui, bon appétit.
อะไร
Merci.
อะไรอามัว
À toi.
ป้า
Très bon.
เช็ดเหนียวนุ่ม
C'est bon?
เหนียวนุ่มเหนียว นุ่ม
Très bon. Comment il est déjà très bon thaïlandais.
โอ้ยใส่มีดได้ไหมทางวัฒนัดเด้อ
Mac, ouais.
จ้ามา ชิม
Alors, mais Mac, très très bon. Mmh.
J'aurais pu le savourer encore plus si j'avais pas eu cette appli.
Mmh.
Que je sais hyper mal quand même.
ลูก นางเจ็บปากนะจ๊ะ
Travaille pas, maman n'est pas là, tout
เขาเรียกว่าปากไปเลยร้อนใน
un coin. Moi, je fais tout ça.
C'est facile en plus.
ร้อนใน
T'achètes des saucisses, des pâtes et si
Mmh.
เป็น บ่อยจ้ะพี่น้องจ๋า
tu peux regarder, tu coupes les saucisses et à l'intérieur des pâtes, tu mets.
ขาดวิตามินหรือเปล่าเพราะนางเป็นคน กินน้อยขาดวิตามินเนื้อสัตว์หรือเปล่า
Très bon. Très très bon.
นางไม่ค่อยกินนะจ๊ะไม่ค่อยกินไข่ แต่กินนมนะ
Là, t'as appelé le lait maintenant.
แซ่บเวอร์ลูกอร่อยจ้ะ
C'est bon?
อร่อยของนางอยู่นะ
10, délicieux.
Combien sur 10?
10 sur 10. Très bon.
ไม่ให้11เลยลูก
Il fait beau en plus.
ปกติจะขายของนะคะวันนี้
Mmh.
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะวันเสาร์ไม่ขายของมันรู้สึกว่ามันเหมือนขาดหายอะไรบางสิ่งบางอย่างไป ฝนตกนะจ๊ะยังไงก็นึกถึงพ่อค้าแม่ขายอยู่นะว่า
Très très bon.
ทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เปียกฝนหรือเปล่ามีลูกค้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ดูบรรยากาศแล้วมันมืดครึ้มฝนตกแล้วก็มีลมด้วย อร่อยมากลูกต้มจืด
J'espère que ça vous plaît.
เราอุตส่าห์ตั้งใจทำไปซื้อของด้วยตัวเองเลยเหรอลูก
C'est moi qui ai choisi les ingrédients dans le magasin.
เก่งมาก
J'ai failli 10 fois me tamponner avec d'autres personnes.
Ah oui.
เมนูนี้เขาเรียกว่าอะไร
Parce qu'il y a beaucoup de monde, c'est ça?
Les pâtes aux saucisses.
Pâte aux saucisses au fromage จะลองแวะเอาขนมมา
Ok.
ให้หลานมาสิลูกมา
J'ai trouvé un sac.
มา ละ
Il y avait plein de choses.
โอ้
Viens, je te les mets là si tu veux.
Merci gentil merci c'est gentil จะลอมอยู่ได้ขนมมาให้หลาน
Bon, du coup, c'est pour Halloween. J'espère que tu vas kiffer.
น่ารักมากเลยจะ ลอม
J'espère que t'aimes en tout cas.
Demain, elle voulait qu'on aille à Gifi
Vas-y, vas-y, ouvre, regarde ce que tu veux.
pour voir.
อ๋อเด็ดปัด
Elle a préparé le plat, elle.
Ah ouais, ah bah c'est
<laughs>
Très bon,
gentil.
il reste encore un peu. Elle descend, elle
Elle arrive, elle est curieuse.
la
น่ากินมากน่ากินมาก
C'est que des bonnes choses, hein.
Oh.
<laughs> Ah, t'es contente?
ก็ ละบนมากอะจะจันเทีย
Ouais.
Tu es à Carrefour, ça?
Ouais, le premier truc devant toi là.
Ça?
Ça, ouais.
Oh, c'est des gâteaux, je sais pas.
เสล บง
Ça, c'était un os que je l'ai pris.
วิท
Je passe au milieu comme je voulais, quoi. Franchement, c'était.
ขนมให้กาลินดูลูก
Tendinopathie, je sais pas quoi.
ขนมให้กาลิน
Kaline, t'en veux?
C'est une tendinite après, ouais.
Donc il y a un traitement, donc kiné, tout
ให้กาลินกิน หน่อยค่ะ
T'en veux, Kaline?
ça. Il y en a des fois, quand
C'est pas pour moi.
ils ont sévère, ils n'arrivent plus trop bouger au bras.
ไปใกล้ๆ เลย
Mais ouais, non, mais tendinite, ça peut faire très mal après, hein.
วันนี้กาลินออกข้างนอกไม่ได้จ้ะ เพราะว่าฝน
Donc ça repose un
ตก
Ah oui.
peu, puis en même temps.
Là, c'est maquillage.
อู้ ชุดสีชมพูทำไมชุดผีสวยกว่าชุดแม่จัง สีชมพู
M'a accroché.
น่ารักมากเลยไหนไหนเอาไปให้กาลินดูสิ
On va l'accrocher dehors après pour faire un joli.
กาลินจะ กลัวปะ น่ากลัวปะลูกโอ้น่ากลัวน่ากลัวเห็นไหมจ๊ะน่ากลัว
Et j'ai pris un costume.
ชุดเป็นชุดด้วยเหรอลูก
Short Halloween. J'ai pris 11-14 ans, sinon c'est trop petit, c'est que 7 ans.
เหรอหนูก็มีชุดเก่าอยู่นะของปีที่แล้วน่ะ
อยากได้อันไหน
โอ้ยเราชุดเก่าเหรอลูก น่าเสียดายจัง
แล้วก่อนเราจะดูมันแบบไหนข้างใน
แต่ชุดนี้หนูสามารถใส่ได้อีกนะเดี๋ยวปีหน้านะ ลูก
Oui, mais ปีหน้าเราจะไม่เฮ็ดฮาโลวีน
ทำไมไม่เห็ดทำไมไม่ทำคะ
Le cinquième, parce que je suis en cinquième en fait.
ให้ท่านผู้ชมดูสิคะ
Attends.
เท่าไหร่ลูกแพงไหมคะ
Non, j'ai payé avec mon argent.
อะไรนะลูก
แล้วจ่ายกับตังค์ของอีหลา
ลูกจ่ายเองเหรอเก่งมากเลยลูก
อือฮึ
อุ้ยมันเล็กไปเปล่า อุ้ย
ไม่ดู
ครับไหมลูกหายใจออกไหม
ดูใจหอกออกอยู่
ชุดผีหรือว่าชุดเด็กนักเรียน ไม่รู้ อะไร
ชุดผี
อย่าไปอีกดิอย่าไปอย่าทำปากอย่างนั้นเจ็บปากแล้วลูกเอาใหม่สิหมุนให้ท่านผู้ชมดูสิคะลูกหมุน หมุน เป็นทั้งผีไทยผีฝรั่งละละ เติมไฟอยู่ตรงนี้หน่อยสิ
Mais non.
ประเพณีของที่นี่นะคะ ก็คือวันฮาโลวีนเด็กๆจะต้องแต่งตัวแต่งเป็นผีนะจ๊ะแล้วก็ไปเคาะประตูบ้านตามบ้านต่างๆแล้วเจ้าของบ้านก็จะเปิดประตูแล้วก็ยื่นเอาลูกอมมาให้นะจ๊ะเป็นประเพณีแต่ว่า แต่ก่อนก็ประมาณนี้แหละจ้ะแต่เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วบางคนเขาก็ไม่ได้ตัดเตรียมลูกอมหรือว่าบางคนเขาก็ <laughs> ไม่เปิดประตูให้นะจ๊ะอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงนะคะเราไปดูกันจ้ะเราพาเด็กๆออกไปข้างนอกกัน ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเด็กๆก็ดีใจ
Je sais pas qui c'est qu'il peut y avoir.
มามี <laughs> ก็จะมากดกิ่งนะคะ กดกิ่งแล้วก็จะเข้าไป เราเข้าไปโอ้ฝนก็ตกพี่น้องจ๋า ไปเด็กอะไรปัสles enfants merci.
Il nous a donné un paquet de bonbons.
Elise.
Et dès qu'il arrête, je te donne à Élise. Tu auras ça sera toi,
Derrière.
Ouais.
Il y a plein les enfants.
Après, le reste, c'est pour toi. C'est comme d'habitude.
Bon. Comme d'hab.
C'est pour toi, Élise. Hein.
Oui, d'accord, pas de problème.
Voilà. Tu passes un peu de...
Bonjour mademoiselle, enchantée. Je suis ravie d'être la copine de ma petite
Je vais donner une poignée à chacun, je les ai gardés, mais après ce qui reste, ce sera pour Élise.
โอ้ยเด็กๆมาเคาะประตูอีกแล้วจ้ะเราตัวดูนี่เด็กๆ
Peut-être que je donne une sucette aussi.
Merci beaucoup madame. ปะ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 ตามเข้าไปค่ะ มาลูกมา ตามเราต้องไปเป็นกลุ่มเป็นฝูง เห็นไหมเนี่ยเราไปอย่างเงี้ย เราต้องไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน เขาถึงจะให้เรา แต่สิปากกามาดาม Merci เก็บลูกเก็บเก็บมายาเก็บ Merci beaucoup.
Après c'est bon, garde.
แบ่งกัน พอดีอีหลาได้เยอะกว่ามายาไออีหลาก็ได้แบ่งให้มายาด้วย ยายไหมไม่ใช่วัยที่จะมาไอขอลูกอม แต่ยายไหมก็สนุกไปกับเขานะจ๊ะ <laughs> นึกเสียว่าตัวเองยังเป็นเด็กแล้วกัน เด็กเหลือน้อย
Bon, ça répond pas. Merci. Ça répond pas.
ยายไหมไม่แต่งหน้าเป็นฮาโลวีนก็น่ากลัวแล้วจ้ะ ไม่ต้องแต่งหรอก ถ้าแต่งจะน่ากลัวเยอะกว่านี้จ้ะพี่น้องจ้ะ พอดีไปเคาะประตูอพาร์ตเมนต์ด้านหลังนะจ๊ะ เคาะประตูสามห้อง สามห้อง เขาไม่เปิดจ้ะ บางคนเขาก็ไม่มีลูกอมให้เด็กๆนะจ๊ะ บางคนเขาก็ลืมซื้ออะไรเนี่ยจ้ะไม่เป็นไรแล้วก็ เดินเล่นอย่างนี้เลย ฝนก็ตกด้วยนะคะ ฝนตกลินๆ ให้เราไปเอาลูกอมหรือเปล่า
Oh là, il montre son ventre là.
Oh, Pascal,
T'as vu un peu la tête, t'as vu un peu? <laughs>
Oui, elle est là.
Merci beaucoup, merci, c'est gentil.
Un petit peu du ventre là.
Un peu, qu'est-ce que tu veux faire?
Mais comme toi aussi, hein.
Eh ouais, bon.
Merci.
Ciao, bonne soirée.
Merci.
Ça va, tu vois.
Oh, c'est beau, hein.
C'est joli,
Regarde, hein.
C'est joli, hein.
โอ้ได้เยอะอยู่ในของอีหล่า เอาก็มืดดำปึ๊ดเปื้อ <laughs> โอ้ได้เยอะอยู่นะ สแลบงยำยำ <laughs> วาส Merci <laughs> เห็นไหมต่างคนต่างขอกัน <laughs> จะไม่รู้ ตอนนี้ยายไหมอยู่บ้านคนเดียวจ้ะ <laughs> คนเดียวพะนะ อยู่สองคนกับน้องกาลินจ้ะไอ้บุญเทืองกับยี่หลาไปบ้านปะปี้มามี ช่วงนี้ก็บ่ายแล้วจ้ะเอากินลูกกินกิน นางชอบรสนี้จ้ะกาลินนางชอบรสนี้ รสอะไร ปลาแซลมอน นี่จ้ะปลาแซลมอนถุงนี้3 ยูโรประมาณ120 บาทจ้ะ ถุงนี้ นางก็เลือกกินอยู่นะ บางยี่ห้อนางก็ไม่กินนะคะพี่น้องขา นางเลือกกินอยู่แล้วก็อาหารแท่งแบบนี้นางจะชอบมากจ้ะ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ นางกินเรียบจ้ะ จะหิวหรือไม่หิวนางก็อ้าปากรับเลย ไม่เคยปฏิเสธไม่เคยบอกฮึอิ่มแล้วไม่เคยสักทีจ้ะ นี่นะ อาหารแท่งของนาง มากิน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 วันนี้เราอยู่สองคนนะหลังจากนี้เจ๊แม่ก็จะเช็ดกระจกจ้ะเช็ดกระจก ในวันที่ไม่ได้ไปขายของนะคะพี่น้องค่ะ อย่ากวนได้ไหม กาลินง่วงนอน อย่ากวนได้ไหม กาลินกำลังง่วงนอน ไปค่ะ บอกให้ไปไง นอนดีฝ่า